โอเวนกรรม
ซุ่มเด้
โอ้ยงั่งอยู่ตั้งนาน
กระซุ่มสิซุ่มเด้ซุ่มเด้ กระซุ่มเด้
งั่งเลยเรา
กระซุ่มเด้ ซุ่มเด้
ไปไหนท่านไปไหนท่าน
ซุ่มเด้
เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีครับผมเป็นก caster ผมนะวันนี้ผมอยู่กับท่านเกรซครับผม
เย
เย
แล้วก็ท่านครูเกม
้
เเย
gamer นั่นเอง
เย
ในเกม
้
้
Roblox ครับเกมนี้เป็นยังไงบ้างท่านเกรซ
เกมนี้นะคะเราจะต้องมากลิ้งเกลือกเกลือกเกลือกให้ได้ที่หนึ่งกัน
อืม
อันนี้แบบเหมือนไม่ใช่ Roblox เลยนะแต่จริงๆมันคือ Roblox นั่นแหละค่ะ
ใช่ ตัวละครจะแปลก
ใช่ใช่ใช่
ตัวละครเราสามารถแปลงร่างได้นะคะคลิกไปที่เมนูนะคะ Marble
แบงค์ท่านแบงค์ท่านแบงค์ดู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 ผมผมเป็นอะไรท่าน
แล้วก็แปลงร่างได้ค่ะมีเป็นเรือผีด้วยนะ
ๆถ้าเป็นตัวอะไรยังไม่รู้เลย
นี่ท่านแบงค์ผมอยู่ข้างหลังท่านแบงค์เนี่ยเห็นไหม
ไหนอะไอแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะ
เยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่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 
โอเคอ
อ๋อั
นนี้เนี่ยพี่เกดเคยแคสคนเดียวไปแล้วนะคะแต่อันนี้เนี่ยเอาท่านแบงค์กับคุณครูมา
อืม
มาแกล้ง
อืม มาแกล้งจริงๆด้วย
ลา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 
เออผมนี่เด้งหนีเลย
เมื่อกี้ลองเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเขาก็จะเทพกันแล้วล่ะ
เด้งไปเด้งมา
มีพี่เกดนี่แหละกากเหมือนเดิมคนเดียวนะคะ
ถุย อันเกก็เทพยังไงก็เทพอย่างนั้นครับ
สามสองหนึ่ง
รอ
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหเราอยู่ในน้ำทุกคน
วู้อะไรวะเนี่ย
เราอยู่ในน้ำวู้ฮู้
โอ้มัน งงมากแต่พอไหว
เราอยู่ในน้ำ
อื ม
นี่
อ
ไปแล้ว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 
ื ม
นี่นี่
โอเค
โอเค
วงหวินขี่กระทู้ทะลุบันได
โอ้โหสามรอบค่ะสามรอบ
นี่เอง
โอ้
อันนี้มันคือสามรอบนะคะ โอ้โห
แบงค์ท่านแบงค์สวัสดีท่านสวัสดี
สวัสดีผมทำไมท่านไปแล้ว
ดีท่านสวัสดีสวัสดีโอ้โห
โอ้ย
อ
โอ้โห
โอ้ย
ืม
โอ้โห
นี่ไงโอ้โห
แสงไปแล้วแสงเฮ้ยตีน้อยลงน้ำนี่ไงโอ
<laughs>
้
นี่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 
ยสานำมาตั้งนาน โดนแซงไปจนได้
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย ดูดูดู
เฮ้ย
ดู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 
เอาแต่เกมตัวนี้เองเหรอู
ดูดูด ดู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 
นี่นี่นี่
สัญลักษณ์ของพี่เกดก็คือ
นี่
อ้า
ต้องแซงท่านเกตไว้ก่อน
คือลิงน้อยน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น
คือเวลาเล่น
ลิงน้อยใจเย็นๆเวลาลงเล่น
น้อยใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารักอืมมันน่าเหยียบ
เย้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเลยเหรอโคตรโหด
นี่เย้ที่สอง
ที่หนึ่งได้ยังไงวะเนี่ย
โอเค ที่หก
ไอ้ผมที่ห้าดิเว้ยโหเดี๋ยวท่านครูที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่
ท่านก็โหดไป
<laughs>
เรื่องลูกบอลที่ขอให้บอก
อะไรวะเมื่อกี้พี่เกดยังที่หนึ่งอยู่เลยบอกเลย
งี้
เบอร์หนึ่งฝั่งทนท่าน
ทำไมต้องฝั่งทนโอ้
อี
ใช่ใช่ท่านแบงค์
วู พี่ลิงมาแล้วครับ
อืม
แล้วคุณครูอยู่ไหนล่ะเนี่ย
ยิงอยู่ข้างบนเนี่ย
เด้งไปเด้งมา
<coughs> ไหนไหนดูซิ
เด้งอยู่ตรงนี้ก็ได้อืมอืมอืม
<laughs> ฮืดอีกยี่สิบวินาทีเริ่มเกมโอ้ย
ใช่
เนี่ยยาโยอาโจอาเจอาโลเฮเล
ลอย
อร่อยอร่อยทะเล
ลอยอุ้ยมีคนเต้นด้วยอ่ะตรงเนี้ย
เต้นได้ด้วยท่าน
เนี่ยเนี่ยคือใคร
นะมีเต้นด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยมีคนเต้นอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อมันไม่ใช่คนเล่นว่ะท่าน คนเล่นมันจะเต้นกับมันได้นะอยู่มันสายไป
แต่พอมาดูทางด้านหลังมันหายไปอ่ะท่านแม่
เออ
แต่พอไปดูด้านหน้ามันกลับมา
มันมีพลังงานนั่น
อยากเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
ลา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 
อยากดัดนิสัยคนใจเป็นเกย์
คุณครูนั่นแหละนั่นแหละ
แบ่งนั้นแหละที่เป็นเกย์นั้นนะพาผมพัน วาเว
เวเววาวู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 
เฮ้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 
ไปนั้นไปลอยทะเล
โอ้มันด่ามันซับซ้อนในขนาดนี้
นั้นนะพาผม
ให้เป็นเกย์เหมือนกัน
เออเป็นกันทุกคนนะว่างั้นเถอะ
เย่
ฮูเล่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 
ฮูเล่อะไรท่านฮูเล่อะไรท่าน
โอ้โหอันนี้วุ่นวายมากโอ้โห
คืออะไรอะไรกันกันหนาเนี่ย
อะไร วะ อะไรเนี่ย
อ่า
ดิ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 
เยอะแยะต้องไม่มี
ดิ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 
ปั่นสปินไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ดิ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 โอ้โหโคตรยากโคตรยากเลยด่านนี้อะไรกัน
ปั่นไปปั่นมา
โอ้ย
หมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแซง
เออ แต่หมดแล้วท่านตอนเนี้ยโอ้ นั่นไงอึ๊บ
โอเค
อึ๊บโอ้ ย
One two three two let's snow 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 snow
วันทูทีไม่ได้เป็นคนที่เกเร
snow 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 snow
one two three ไม่อยากเป็นคนที่เกเร
อืม เอ้ยเนาะท่านอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
อยากเป็นคนที่ถูกรัก
ท่านที่อะไรกันบ้างเนี่ย
เป็นใคร คนคอยาเลยเลยคุณครูเลยคุณครูเลยคุณครู
โอ้
คุณครูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองคนเขาอยู่ที่นี่เหรอ
คุณครูเลย
นี่ไง
ตามไม่ได้ตามไม่ได้ตามไม่ได้
คุณครู
นี่
คุณครู เย่ที่หนึ่ง
โอ้ย
โอ้โหผมที่เท่าไหร่ไม่รู้
เย่ ที่หนึ่ง
ที่สองเหรอ
ที่สี่ผมที่สี่
อ้าวได้ท่านครูเฉย
ที่หนึ่ง
เฮ้ย
ที่หนึ่ง
เด้งเล่นดีกว่ามันไส้
เอาที่ใหญ่
อืม
โอเค
อืม เด้งไปเด้งมา
ที่หนึ่ง
เปลี่ยนเป็นลูกกอล์ฟแล้วนะ
อืมอ๋อนี่ไงคะคะแนนอยู่ตรงนี้นะคะที่หนึ่งเกตที่สองอันทองอันตอนอะไรไม่รู้ที่สามแบงกาโมที่สี่คุณครูนั่นเอง
เปลี่ยนเป็นลูกกอล์ฟ หืมอ้าวดูไหนอะผมยังดูไม่รู้เรื่อง
อ่าตรงที่ผู้ชายเต้นเนี่ยค่ะที่คนเต้น
อ๋อ ไอ้ที่มันเต้นอะไรแถวนี้
ใช่นะคะ
นี่ไงว้า
อ่างองว ลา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 หุยมาแล้ว
โอเค
โอ้โหด้านนี้ยากด้วยเกบอกเลย
ฮู้ฮู้
เออ เออเออ
เออ
โอ้
โอ้ย
เออ
โอ้ยอย่าร่วงลูกอย่าร่วง
เอออ๋อนอ๋อน
<coughs> สปินไรเราไรเรา
อ๋อนอ๋อ
แป
ยนะ
นโอ้ยตกบ่อไปแล้วท่านนะ
คือตอนนี้แต่ละคนเริ่มแบบเริ่มเก่งเริ่มรู้ว่ายังไงไงก็จะแบบ
อ๋อนอ๋อนอ๋อ ใช่
เออเชี่ยวขึ้นเออ
ก็พอจะอาเดฟได้บ้างท่าน
เกก็เลยแบบเออ
อาเด ฟ อาเดฟ
ด้วยความว่าเว
อาเดฟ อาเดฟอาเดฟโอ้วันนี้ด่านนี้มันสั้นจัง
ดาดิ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 ดา
มันสั้นมากเลยเนี่ย
ดิดาดิดาดิดาดาดา
ดาดีดาดาดีดา
ดาดิดาดิดาดิดา
เข้ามาเอ้ยตกน้ำเว้ยเลยพังพังพังที่สร้างมาทั้งหมดโอ้ยไม่มีใครแตกเลย
ดา ดิดา
โอ้ยตกใจ
ดา อืดโอเคค่ะ สี่รอบนะคะทุกคนมันคือสี่รอบนะคะมันไม่ใช่รอบเนี่ยตกน้ำตกน้ำลา
ใช่สี่รอบเลยท่านบางทีมันก็ไกลไป เป็นกร รม ต้องมีบ้างท่าน
ดิดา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 
เราต้องมีตกน้ำบ้างบ้าง ที่หนึ่งไป ว้า
ดาดิดาดิดาดิดา
ถึงคราวจะได้เกิดแล้ว นี่ชื่อเราคนแรกและคนเดียวยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยเลยทำไมนานกันจัง
เย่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 
ใช่ค่ะใช่
เย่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 
ที่สี่ค่ะ
นั่นเกตที่สี่
ที่ห้า
เออตามกันมาท่าน
<coughs>
อืม
โอเค
เหยียบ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 
เหยียบเหยียบเย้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 
อ่ามันไหมเนี่ยเล่นโดยคน จึบอื
เย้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 เหยียบท่านแบงค์เหยียบเหยียบเหยียบ
ม อืม
เหยียบท่านเหยียบ เหยียบ
เหยียบทำไม
เหยียบ
ใส่เหยียบท่านมั่ง
เหยียบ
อืมโดดแปะ
เหยียบ เหยียบ
แปะ อืมไปไหนอืม
โอ้ย
ยัง เหมือนเหมือนหัว หมุนไปหมุนมาอยู่นั่น
<laughs> โอเคค่ะอีกสิบวินาทีนะคะ
มา ปึ๊บ
คุณครู
ครับผม
ทำอะไรอยู่ง่วงไงดิ
อ่าเปล่าผมกำลังพิมพ์
อืม
โอเคไปแล้
เพื่อนอยู่ เออ
วอ้าว
อืม
นี่นี่ลองลองโดนสีแดงดูมันมันวิ่งเที่ยวรอบๆได้อันนี้คือมันเหมือนจะเห็นด่านรอบ
อืม
ๆ <coughs> สี่สามสองหนึ่งศูนย์เบริงมาแล้ว
ลุย โก้
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อไปเลยเด้อทางแบงค์
มอน ทางอยู่ที่ไหน ทำไมมันมองยากเย็นอย่างนี้
ไปเด้อทางนี้เด้อ
มองแทบไม่เห็นทางเลยซูมออกหน่อยได้ไหมมันไกลไป
ก็ซูมเด้
อ๋อได้โอ้ย
ซูมเด้
โอ้ย
ก็ซูมดิซูมเด้ซูมเด้ ซูมเด้
งั่งเลยเรา
ซูมเด้ ซูมเด้
ไปไหนท่านไปไหนท่าน
ซูมเด้ ซูมเด้
ซูมอยู่ได้ซูมแล้ว โอ้ย
เนียนเลยเนียนเลยฟอร์มเนียนมันเรียนมา
ฟอร์มเนียนมันเรียนมาก็คนเล่นไหนจะลงมาทำไม โอ้
ก็ซูมเด้
พังชีวิตนี้ จะไปไหน
จะว้าเว
ไม่ชนเลยดูนักหนาดิ
ลาลา ดาดาได้ลอยทะเล
ลอยไปแล้ว
ดาดาดาใจคอเก
โอเคเลยนะ
ที่สองว้
ที่สี่
โอ้ยเดี๋ยว
เย้
เรานี่คือโอ้เรานี่กังมาก
กันไปเจอ
เหยียบ
เรามาตุยกันไปเจอเรามาตุยกัน
ดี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 
เหยียบ
บอกฉันเขา
เหยียบ
เริ่มก่อน
เหยียบ เอื้อ
ขยับ
งั้นเดี๋ยวอีกอันอีกครั้งเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันนะคะ
มา
เย้เย้
ดิ้นไปดิ้นมา
อีกนานเลย รอเวลา
ไอ้แมปที่มีนี่เลือกได้ไหมเนี่ย
เกดว่าลองเปลี่ยนตัวละครดูดิเปลี่ยนแบบแต่งตัวเป็นอย่างอื่นดูลองดู
ลองเปลี่ยนได้ท่านอีกสิบวิเอง
งั้นไม่เปลี่ยนแล้วใช้พี่ลิง
เออ
พี่ลิงนี่แหละดีที่สุดแล้ว
คนกลับมานี่
โอเค ดาดิดาดิดาดาดา
หมอ
อะไรล่ะอีกตั้งหลายวินาทีมันกลับมาอีกแล้ว
มันกลับมาได้ยังไงปะ
ดูซิมีลิงอื่นไหม เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้โคตรฮา โอเค
ทันไหมเนี่ย มา
ดูนะใช้ตัวนี้ดูนะลองใช้ดูนะ
กำ
ไปกันเด้อไปกันเด้อไปกันเด้อประเทศนี้
ไปไหนท่าน
ดาดิดาดิ
อยู่ในใจท่านนะเนี่ย
ดาดิดาดาดา
ท่านคิดว่าจะวิ่งหนีผมรอดแล้ว
ไปแล้วนะไปกันเด้อไปกันเด้อไปกันเด้อประเทศนี้
แต่คนนี้ไวกันมาก
เด้อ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 
ฮึบหรอ อ๋อดูหรอโอ้ยชนทำไม
เวเด้อ
เออพัง ไม่เหลือชิ้นดี อันครูที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่เจ็ดท่าน
โอ้ยอยู่หน้าผมนี่เดี๋ยวท่านเกตที่เจ็ดเหรอ
ใช่
อาเวรกรรมผมนึกว่าท่านไปไกล
ที่ห้าเย
เพราะว่าไม่
่
โอ้โห
ได้ใช้พี่ลิงกันเลยแพ้เล
แพ้ยับเลยรอบนี้โอ้โห
ย
เป็นกรรม
<laughs> โอเค ท่านแบงค์ปิดเลย
อืม โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมนะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นทุกๆ channel ด้วยนะครับผมขอบคุณมากคร
ใช่แล้วโปเกัตแปดเก้าเกียน
บ
gamer แบงค์ gamer ซีโร่ซ่าฮ่าฮ่าวู้ฮู้ด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ครับผม
ครบเลย
อืมครบจริง
<laughs> บ๊ายบา
บ
ขอบคุณคร
ย
าย
ับ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย